อ้าวพี่
เฮ้ยน้อง
โอ้ยไม่ได้เจอนานเลย
โอ้ยโอ้ย กูก็นึกว่าทักกูน่าแต่กูก็ว่าเอ๊ะคนหล่อๆยังไม่เคยมีเพื่อนทุเรศดีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะหลัง
แกนั่นแหละโอ้โหไม่เจอตั้งนานร่ำรวยร่ำรวยโทรไปก็ไม่รับสายแหมนึกว่าหญิงได้มาถีบหงายท้อง
ใจเย็น
ทำไมเกรงใจนะรักลูกรักเมียนะแต่ที่ของไปให้
ได้
โอ้ยไอ้หน้ามืดเฮ้ย โทษครับ
ทำไมอ่ะ
ทักคนผิด
มึงจะบ้าเหรอจะทักคนผิดได้ไงเตา
รู้เหรอเล่น
จำไม่ได้เหรอ
ใจแอน
จะ ไอ้ใส่แว่น
อ๋อ
โป๊งเหน่ง
รู้โป๊งเหน่งก่อนเคยดูตลกประจำ
ช่องอมรินทร์
ดีแล้วนี่ช่องนี้ก็สุดยอดซื้อของไปฝากเมียเนี่ย
ทำไมรู้
เมียโอ้โหเป็นข่าวข่าวลูกเมียไปไหนนี่ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน
การก็เขาเป็นคนดีฉันรักเขาที่สุดในชีวิต
ถูกต้องความสุขของเรา
เหมือนเป็นเด็กกำพร้าขาดพ่อขาดแม่ก็ได้เมียนี่แหละที่ดูแลเราอยู่
ดีดีดี
เฮ้ยไอ้เตา
นะ
บ้านไฟไหม้เฮ้ย
บ้านฉันเหรอ
บ้านเน่งศักดิ์
ทุยนี่บ้านกูไฟไหม้เหรอกูก็ยืนอยู่นี่มึงก็บอกกูก็ได้ไปแหกปากบอกไอ้เต่าทำไมอ่ะ
ให้เต่ามันรู้ด้วยไง
เมียจ๋าเฮ้ยเมียจะอยู่บ้าน
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้ไฟไหม้บ้าน
ใจเย็นใจเย็น
ผมยิงไฟไหม้บ้านฉัน
ใจเย็น
ฉันจะให้สุดที่รักเป็นอะไรไปไม่ได้
ใจเย็น
สุดที่รักใจเย็นฉันจะไปช่วยเธอ เฮ้ยไหม้บ้านกูเอ้า ไปทำไมเนี่ยฝากของไว้ด้วยสุดที่รัก
ไอ้ชังบ้านโป๊งเหน่งไฟไหม้ทำไมไม่แจ้งดับเพลิง
เอ้าดับเพลิงไม่ใช่เจ้าของบ้านเราต้องแจ้งเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านจะได้แจ้งดับเพลิง อะไร
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โป๊งเหน่ง นึกว่าตายไปแล้ว
โซมาเลย
แล้วเป็นไงบ้างเมียแก ไอ้โป๊งเหน่ง สุดที่รักแกเป็นไงบ้าง
ใคร
ก็แกบอกก็ไปสุดที่รัก
ใคร
วิ่งไปกินนี่
เมีย
เมียแกไง
ตาย
เฮ้ยเอ้า
ตายกลางกองไฟเลย
เอาไหนบอกมาช่วยสุดที่รัก
สุดที่รักที่พูดนี่ไม่ใช่เมีย ตุ๊กตาหมีตัวนี้ พ่อจะซื้อไว้ให้ก่อนที่พ่อจะตาย
สรุปแล้วสุดที่รักคือหมี
ตัวนี้แหละหมีคือสุดที่รักของฉัน
ไปแล้ว
ไอเรานึกว่าเมียไปเก็บกระดูกเมียดีกว่า
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง RightComedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ